จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเผยผลวิจัยเปลือกมังคุดสู่ผลิตภัณฑ์ทางการแพทย์พบว่ามีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระต้านการอักเสบสมานแผลรักษาเซลล์มะเร็งและฆ่าเชื้อวัณโรคเชื้อที่ก่อให้เกิดโรคผิวหนังอักเสบสิวรวมไปถึงเชื้อ เอช ไอ วี เอช ไฟว์ เอ็น วัน บริษัท อาร์ เอส เปิดช่องทางให้ลูกค้าที่ซื้อกล่องดูฟุตบอลโลกคืนกล่องได้ที่คลังสินค้า
ซึ่งเป็นช่องพิเศษนะครับ
อาร์ เอส รังสิต
ของโลก
หรือส่งพัสดุไปรษณีย์พร้อมสำเนาบัตรประชาชนและสำเนาบัญชีธนาคารก่อนวันที่
ขอเรียนว่า
สิบแปด มิถุนายนนี้
กฎหมายลิขสิทธิ์
โดยจะคืนเงินไม่เกิน
ก็ยังเป็นอีกเรื่องหนึ่งเรื่องที่วันนี้เราดำเนินการกันอยู่
หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบบาท ส่วนลูกค้าแพ็กเกจรับชมช่อง World Cup จะคืนเงิน สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ปลัดกระทรวงการต่างประเทศเตรียมเชิญทูตกัมพูชาหารือพรุ่งนี้เคลียร์ข่าวลือไทยกวาดล้างแรงงานต่างด้าวยันแค่จัดระเบียบเข้าระบบช่วยให้ได้รับสิทธิประโยชน์ตามกฎหมายไทยไม่ตกเป็นเหยื่อขบวนการค้ามนุษย์ขณะที่หัวหน้าคสช.ย้ำฝ่ายสังคมจิตวิทยาเดินหน้าแก้ไขสาเหตุที่ทำให้สังคมไทยนั้นอ่อนแอ ได้เกิดเหตุเพลิงไหม้ชุมชนสวนอ้อยริมถนนทางรถไฟสายเก่าเขตคลองเตยเผาบ้านเรือนไปสามหลังล่าสุดเจ้าหน้าที่ควบคุมเพลิงได้แล้ว
สนับสนุนโดย สบู่เบนเน็ต ซี แอนด์ อี